Jabs อ่า ผมจะให้ยิงห้านัด เล็งไปทางนู้นไม่ต้องเล็งจ่า ห้านัด ซ้ายระวัง ขวาระวัง เริ่มยิง กดกด F ชักก่อนแล้วยิง <laughs> ลืมลืมลืม
โอ้โหเล็งโคตรยากเลย
แน่นอนอยู่แล้ว มันเราวิ่งมาเหนื่อยไง มันเลยเล็งยาก ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อย่ายิงคนเดินผ่านนะ <chuckles>
เอ้ากฎหลักไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อันนี้จ่ากรณีพิเศษ
อันแน่
<chuckles> อย่าไปยิง อย่าไปยิงมั่ว แต่ถ้าเขากวนตีนก็ยิงแม่งเลย ยิงแค่ห้านัด ใคร ปืนบรรจุแล้วยิง <chuckles> อ่า เดี๋ยวผมจะให้ยิงหมดปืนเลยฮะ ยิงแบบทั้งกระสุนสำรอง ยิงแม่งให้หมดทั้งตัวเลย เล็งไปที่เป้า ซ้ายระวัง ขวาระวัง เริ่มยิง ยิงให้หมดตัวเลย สาดเข้าไปยับยับ ไม่ต้องกลัวงบประมาณ งบประมาณรัฐบาลหมด ภาษีประชาชน กระสุนไม่ได้สองบาทยิงไปเลย ถ้าปืนส่ายไม่ต้องสงสัยว่าเราวิ่งมาแล้วมันเหนื่อยฮะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันเหนื่อยซะนานเลย
ถ้าอยากให้หายเหนื่อยก็ก็หมอบอะหมอบลงแล้วมันจะหายเหนื่อย รอรอสักครู่มันจะหายเหนื่อย
ไม่เชื่อพี่หลอกผมแน่
เอ้า จะหลอกคุณทำไม
ๆคนบ้าเลยว่าหมอบแล้วมันหายเหนื่อย
เหมือนได้นอนไง นอนแล้วหายเหนื่อยไหมหาย
อ๋อ นอน
ใครเมื่อกี้ที่ใครพูดยิงแม่งเลย รู้จักลายไฟ firing line วะ มีคนยืนอยู่ตรงหน้า แล้วก็มีคนมายิงกันสี่คนนะ
อืมเหมือนเคยได้ยินนะอยู่ใน อยู่ใน ยู เอส อะ โอ้คุณบ้า
เฮ้ยอเมริกาอเมริกาเขา war crime freedom of war crime นานๆทีเขาทำ war crime ทหารหนีทัพในสงครามโลกครั้งที่สองของอเมริกาประหารแค่คนเดียวเอง
ที่เหลือติดคุกทั้งชีวิต
คิดซะว่า คิดซะว่าด้านหน้านั้นเป็นพวกเบียวนาซีเยอรมันแล้วยิงมันเข้าไปเลย ต่อไปจะเป็นเรื่องปฐมพยาบาลซึ่งอธิบายแป๊บเดียวเรื่องเราแป๊บเดียวแล้วก็จบชื่อ จบนอน
มันเป็นเกมที่สนุกนะถ้ายังมีคน active ตัวเองอยู่ ถ้ากลุ่มมันยังไม่ตาย
ใช่แต่กลุ่มมันตายกลายเป็นกลุ่มเล่นเกมไปแล้ว
เออใช่
<laughs> ในนี้มี VTuber ด้วย
จริงเหรอ
เปล่าเขาเพิ่งทำมาดีแหละ
ซับห้าสิบคน
ยังยังยัง พี่อยากทำนะแต่คอมแม่ง issue เกินเล่น Roblox ยังเล่นไม่ได้เลย
อือหือ เลโก้เกมเมอร์
ไม่ต้องนั่งยิงก็ได้นะ <laughs> กดกดบีตั้งขาตั้งได้แบบตั้งแบบยังไงตั้งปืนไว้ยิงกับเนี่ยลองลองทำดูก็ได้ลองทำดูก็ได้
โอลิเดี๋ยวฝึกยุวชนทหารเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปให้ผมด้วยนะ
ได้เลย
ส่งไปใน ดี เอ็ม อ่ะเดี๋ยวผมเอาไปเขียน
ได้ได้ได้ ยิงอัดเข้าไปเลยกระสุนหมดแล้ววางปืนทิ้งไปเลย กระสุนหมดแล้วเหรอหมดทั้งตัวแล้วนะ หมดยังถ้ายังไม่หมดก็ยิงต่อ โอเคดีมาก